แม่โบว์ เมลดาเชือดนิ่มๆหลังชาวเน็ตเม้มแซะไม่ชอบลูกสาว หัวอกคนเป็นแม่ใครมาว่าลูกในสิ่งที่ไม่ใช่ก็ย่อมที่จะยอมไม่ได้เช่นเดียวกันกับคุณแม่ของนางเอกสาวโบว์ เมลดา สุศรีที่ล่าสุดไปเจอคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาแซะลูกสาวเอาไว้ว่า ไม่ชอบคู่นี้นางเอกคนนี้เห็นคบกับใครก็ออกตัวแรงทุกทีสุดท้ายก็โดนเททุกครั้ง ต่อหน้าสื่อนิสัยก็น่ารักดีหรอกแต่พอลับหลังสื่อไม่รู้นิสัยที่แท้จริงเป็นยังไงที่ไม่ชอบอีกอย่างทำไมเวลาลืมตัวแล้วชอบอุทานคำหยาบคายจังเลย หวังว่าคงไม่ได้แอบคุยซ้อนกับหนุ่มหน้าตี๋ตั้งแต่ไม่เลิกกับแฟนเก่าเหมือนที่หลายๆคนเขาพูดกันหรอกนะเพราะนิสัยชอบบริหารเสน่ห์ชอบเช็คเรตติ้งตัวเองสำหรับนางเอกคนนี้มันเป็นมานานแล้วถ้าคนที่ติดตามนางมานานจะรู้ ก็ขอให้รักครั้งนี้ไปรอดแล้วกันเพราะถ้าโดนเทอีกครั้งคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่รอสมน้ำหน้าอยู่ นางบอกนางเป็นผู้หญิงหลอยๆก็เลยไม่รู้ว่าแม่ผู้ชายจะชอบผู้หญิงหลอยๆเหมือนลูกชายด้วยหรือเปล่าเพราะแม่ผู้ชายยังไม่ follow IG นางเลย ซึ่งงานนี้คุณแม่ก็แคปข้อความดังกล่าวมาโพสต์ผ่าน Instagram พร้อมตอบกลับแบบนิ่มๆว่า ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามชีวิตลูกสาวแม่พอดีแม่มีลูกสาวคนเดียวหัวใจลูกแม่ก็มีดวงเดียวสมองก็มีสมองเดียวจะให้น้องคิดซับซ้อนทำไมมันเหนื่อยความรักไม่ต้องห่วงนะคะมีอะไรน้องก็ปรึกษาพี่ทุกคนน้องมีความรักคนที่รักน้องติดตามน้องก็จะมีความรักตามน้องไปด้วยทุกคนและทุกคนรับรู้หมด คุณจุดจุดจุดอย่าใช้ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยคนญี่ปุ่นพวกเขาไม่มีนิสัยแบบนี้พวกเขาเป็นคนน่ารักคุณเจอลูกสาวแม่ครั้งเดียวและน้องไม่รักคนที่คุณรักคุณจะตามมาด่าลูกสาวแม่ทุกช่องทางแบบนี้มันถูกแล้วหรือ แต่แม่ไม่โกรธนะขอบคุณเสียอีกที่คุณยังให้ความสำคัญยังมาติดตามชีวิตคนที่คุณไม่ชอบ ถ้าเป็นแม่นะเก็บแรงวิ่งขึ้นรถไฟไปทำงานดีกว่าเพราะช่วงเช้าๆดูรีบกันขึ้นรถไฟฟ้ากันน่าดูนอนเยอะๆจะได้มีแรงทำงานเก็บเงินได้เยอะแล้วกลับมาเมืองไทยและได้มาติดตามดาราที่คุณชอบ แม่ไม่โกรธเรานะขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ทำให้แม่ได้ฝึกสมอง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ